2 1 มากล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและน้องๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ My POPOB IT ในพูดข่าว IT ครับ พูดข่าว IT ในคลิปนี้จะมาอัปเดตกับการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Xiaomi Mi 10 Series ในรุ่นของ Global Version กันบ้าง หรือถ้าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือรุ่นที่วางขายทั่วโลกนั่นแหละ รุ่นนี้เนี่ยชูจุดเด่นในเรื่องของกล้องหลังความละเอียด 108 ล้านพิกเซล ซึ่งได้คะแนนเป็นอันดับ 1 จากเว็บไซต์ วัดคะแนนของกล้องนะครับ DxOMark ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Snapdragon 865 และมีจอ AMOLED ขอบโค้งสวยงามเลยครับ หลังจากที่ทาง Xiaomi ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเรือธง Xiaomi Mi 10 ในประเทศจีนเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ล่าสุดก็ได้ข่าวดีเกี่ยวกับแฟนๆของ Xiaomi แล้วนะครับ ว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะได้วางจำหน่ายในทั่วโลกแล้ว ในรุ่นของ Mi 10 Series Global Version ครับ ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วด้วยสำหรับ Xiaomi Mi 10 Global Version เปิดออกมาถึง 2 รุ่นครับ ได้แก่ Mi 10 และ Mi 10 Pro คือรุ่นธรรมดาและรุ่นท็อปนั่นเอง โดยมีสเปคที่แตกต่างอยู่เล็กน้อยเท่านั้น Mi 10 จะเป็นเวอร์ชั่นที่มีการเปิดตัวในประเทศจีน โดยทั้ง 2 รุ่นนะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล AMOLED ขอบโค้ง ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด Full HD+ ทั้งยังมีค่า refresh rate หน้าจอถึง 90 Hz ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ตตัวแรงอย่าง Snapdragon 865 ตัวใหม่ล่าสุด พร้อมกับหน่วยความจำมาตรฐานใหม่ LPDDR5 ระบบปฏิบัติการ Android 10 นะครับ พร้อมกับระบบระบายความร้อนแบบ Vapor Chamber Liquid Cooling ครับ เหมือนกันทั้งคู่ด้วย แต่จะมีความแตกต่างตรงที่ Xiaomi Mi 10 เนี่ยจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ 4,780 มิลลิแอมป์ส่วน Mi 10 Pro จะมีแบตเตอรี่ที่น้อยลงมาเล็กน้อยที่ 4,500 มิลลิแอมป์ทางด้านของการถ่ายภาพทั้ง 2 รุ่นนะครับจะมีกล้องหลังมา 4 ตัว จัดเรียงเป็นแนวตั้งครับ โดยเลนส์หลักความละเอียด 108 ล้านพิกเซล แต่ส่วนที่แตกต่างก็คือเซ็นเซอร์ของตัว Xiaomi Mi 10 ธรรมดาเนี่ย ในเรื่องของกล้องตัวที่ 2 จะมีเลนส์ Ultra Wide 13 ล้านพิกเซล Macro แล้วก็ Depth Sensor ในขณะที่ Xiaomi 10 Pro นั้นจะมีกล้องความละเอียด 108 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีการเพิ่มโครงสร้างเลนส์ 8 ชิ้นเข้ามาที่เลนส์ Ultra Wide ให้ความละเอียด 20 ล้านพิกเซล ถ่ายภาพมุมกว้าง 117 องศา กล้อง Super Telephoto 8 ล้านพิกเซล ซูมไกล 50 เท่า และกล้อง Portrait ที่มีความละเอียด 12 ล้านพิกเซล โดยรุ่นของ Mi 10 Pro จะได้รับการจัดอันดับนะครับจากผู้เชี่ยวชาญที่ทดสอบการถ่ายภาพอย่าง DxOMark ได้คะแนนอยู่ที่ 124 คะแนน เรียกได้ว่าขึ้นแท่นอันดับ 1 ร่วมกับโทรศัพท์มือถือกล้องดีที่สุด ณ เวลานี้ครับ สเปคเบื้องต้นของตัวโทรศัพท์มือถือ Xiaomi Mi 10 น้ำหนักอยู่ที่ 208 กรัม หน้าจอ AMOLED 6.67 นิ้ว สัดส่วน 19.5 ต่อ 9 Full HD+ 90 Hz ครับ Snapdragon 865 มาพร้อมกับเทคโนโลยี Vapor Chamber Liquid Cooling เทคโนโลยีเกม Turbo 3.0 พร้อมกับ GPU Adreno 640 RAM 8 GB และ 12 GB มาตรฐานใหม่ UFS 3.0 หน่วยความจำ 128 และ 256 กล้องหลัง 4 ตัว กล้องหน้า 1 ตัว 20 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 4,780 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 30 วัตต์ รองรับการชาร์จไร้สาย 30 วัตต์เช่นเดียวกัน รองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้า และสามารถสแกนนิ้วมือบนหน้าจอได้ ลำโพงสเตอริโอ เครือข่าย 5G มี 2 สีที่วางจำหน่ายครับ ก็คือสี Titanium Silver แล้วก็สี Ice Blue นั่นเอง ส่วน Mi 10 Pro หน้าจอก็ใกล้เคียงกันครับ 6.67 นิ้ว AMOLED รองรับการแสดงผล HDR10+ Corning Gorilla Glass 5 Snapdragon 865 คือเหมือนกันหมดเลย ส่วนที่ต่างน่าจะเป็นในเรื่องของกล้อง ที่มีการจัดชิ้นเลนส์มามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แบตเตอรี่ก็น้อยลงเล็กน้อยนะครับ เหลืออยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์แต่มาพร้อมกับที่มีการชาร์จเร็วที่มากกว่าถึง 50 วัตต์เลยทีเดียว และสามารถใช้ Reverse Charging ได้ด้วยนะครับ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอครับ ถือว่าน่าสนใจเหมือนกัน สีที่วางจำหน่ายมี 2 สีได้แก่ Pearl White แล้วก็ Starry Blue นะครับ พูดง่ายๆคือทั้ง 2 รุ่นนั้นมีสีที่จำหน่ายแตกต่างกันนั่นเอง Mi 10 จะเปิดราคาวางจำหน่ายในโซนยุโรปอยู่ที่ 799 ยูโร หรือประมาณ 28,600 บาท ในส่วนที่ Mi 10 Pro จะเปิดราคาอยู่ที่ 999 ยูโรนะครับ หรือประมาณ 35,800 บาทครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ราคาในยุโรปมักจะสูงกว่าในเอเชีย เพราะฉะนั้นถ้านำเข้ามาขายในไทยรุ่นนี้จะราคาลดลง 15-20% นะครับ และนี่คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในพูดข่าว IT ในคลิปนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆลุยดีแล้วก็ในของเราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย